สวัสดีนะคะ สวัสดีแม่พ่อใจดีใจบุญนะคะ วันนี้ก็วันที่สิบนะคะ เจอกับครอบครัวของเมษาลำซิ่งของพวกเรานะคะ ส่วนแบ่งของแม่ตะวันนะคะ เมื่อคืนพวกเราก็ไลฟ์สดกันนะคะ คุณแม่ดวงรัตน์แล้วก็คุณแม่สุพิชานะคะ ท่านเข้ามาเมตตานะคะ ช้างทั้งสามเชือกของพวกเรานะคะ ได้ทานผลไม้หวานๆนะคะ กราบขอบพระคุณคุณแม่สุพิชามากๆเลยนะคะ ที่เมตตาช่องเล็กๆ ช้างชราทั้งสามเชือกนะคะ แล้วก็คุณแม่ดวงรัตน์แล้วก็คุณแม่ทุกๆท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาเมตตาช่องเล็กๆของพวกเรานะคะ ให้กับช้างชราทั้งสามเชือกนะคะ ได้ทานผลไม้หวานๆนะคะ ขอให้ทุกท่านนะคะ ท่านมีแต่ความสุขความเจริญนะคะ ร่ำรวยเงินทองนะคะ โชคลาภก้อนโตๆนะคะ สาธุสาธุนะคะ ขอให้แม่พ่อใจดีใจบุญนะคะ มีสุขภาพกายแข็งแรงนะคะ ขอให้คุณพระนะคะ คุ้มครองท่านทั้งครอบครัวด้วยนะคะ ที่เมตตาช่องเล็กๆนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ ช่องเมษาลำซิ่งนะคะ พวกเราตายายไม่มีสิ่งใดจะตอบแทนนะคะ มีแต่คำอวยพรแล้วก็กราบขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ไปพบกับแม่ตะวันนะคะ ไปพบกับส่วนแบ่งแม่ตะวันเรานะคะ ดูดอกไม้เหลืองอลามเลยนะคะ แม่พ่อจ๋าวิวที่ปางช้างซีวิวของเรานะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะ จะพาแม่พ่อใจดีใจบุญนะคะ มาพบกับแม่ตะวันของพวกเราอีกหนึ่งเชือกนะคะ ช้างชราทั้งสามเชือกนะคะ เมื่อคืนก็มีแต่แม่เจ้าคุณนะคะได้ทานนะคะ ต่อไปก็จะเป็นแม่ตะวันเรานะคะ คะแนนที่แม่ใจดีพ่อใจบุญทุกท่านนะคะ ที่เมตตาเข้ามาให้นะคะ กำลังพัฒนานะคะ คุณแม่จ๋า ปางช้างซีวิวนะคะ ไปดูแม่ตะวันเรานะคะ แม่ตะวันยืนรอแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะ ถึงแล้วจ้าถึงแล้วนะคะ แม่ตะวันคนงามนะคะ ช้างชรานะคะ แม่พ่อจ๋า รอแล้วนะคะ รอคะแนนรอผลไม้หวานๆนะคะ คะแนนของคุณแม่คุณพ่อใจดีใจบุญนะคะ กราบขอบพระคุณมากๆนะคะ ที่เมตตาเติมมาให้นะคะ เลี้ยงช้างของพวกเราทั้งสามเชือกนะคะ ขอให้ทุกท่านนะคะ ร่ำรวยเงินทองโชคลาภก้อนโตๆนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ฝากกดติดตามช่องเล็กๆของพวกเรานะคะ ช่องเมษาลำซิ่งนะคะ ช้างชราทั้งสามเชือกดูแม่ตะวันนะคะ แม่พ่อจ๋าแม่ตะวันเราแก่กว่าเพื่อนเลยนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ พ่อควานแบกต้นกล้วยนะคะ ไปให้ช้างนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ช่องเล็กๆพวกเราตายายนะคะ ฝากแม่พ่อใจดีใจบุญทุกท่านเมตตาด้วยนะคะ คุณแม่ดวงรัตน์แล้วก็แม่แม่ใจดีใจบุญนะคะ ที่ท่านไม่ประสงค์ออกนามนะคะ เข้ามาเมตตาช่องเล็กๆของพวกเรานะคะ คุณแม่สุพิชานะคะ ขอให้คุณแม่ท่านนะคะ มีสุขภาพกายแข็งแรงนะคะ คุณพระคุ้มครองท่านทั้งครอบครัวด้วยนะคะ ที่เข้ามาเมตตาช่องเล็กๆช้างชราของพวกเราทั้งสามเชือกนะคะ ได้ทานผลไม้หวานๆนะคะ เป็นพระคุณมากๆเลยนะคะ ช่องเล็กๆของพวกเราช้างทั้งสามเชือกนะคะ ผลไม้ของพวกเรานะคะ จัดโปรทุกวันเลยนะคะ แม่พ่อจ๋าโปรสามตะกร้าหนึ่งร้อยคะแนนนะคะ ดูแม่ตะวันทานก่อนนะคะ ช้างชรานะคะ คุณแม่จ๋าทานทานช้ามากเลยนะคะ ขอบพระคุณทุกๆท่านมากๆเลยนะคะ ดีใจมากๆเลยนะคะ ที่มีผู้ใหญ่ใจดีใจบุญนะคะ คุณแม่ท่านมาช่วยเป็นสะพานบุญทุกๆท่านนะคะ ขอให้ทุกท่านนะคะ มีแต่ความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นเลยนะคะ สาธุสาธุนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ แม่ควานก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ กราบขอบพระคุณมากๆค่ะ ขอให้มีสุขภาพกายแข็งแรงนะคะ คุณพระคุ้มครองท่านทั้งครอบครัวด้วยนะคะ สาธุสาธุจ้า